มาร่วมงาน เปิดตัวภาพยนตร์เป็นไงบ้างความรู้สึกถามก่อนพูดเลย
ยินดีค่ะที่มีหนังเรื่องนี้ที่จะสื่อสารในความสวยงามของบ้านกกอกให้ทุกคนได้เห็นค่ะนอกจากภาพคดีฆาตกรรมของน้องแล้ว
เออ อืม อืม
ยังมีสิ่งสวยงามอีกเยอะให้ทุกคนได้ได้มองบ้านกกอกในมุมที่สวยงามค่ะ
อืมแล้วอย่างคุณพ่อล่ะฮะความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ก็ดีใจนะครับทำให้ชาวบ้านมีรอยยิ้มอีกครั้งครับ
อ่าฮะเห็นว่าตอนถ่ายทำได้มีการไป <laughs> ได้มีการแบบเข้าไปให้อาหารอะไรขนมไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่
เอาอาหารใช่เอาอาหารให้
ก็
อ่ะตอน
ทีมงานอะไร
ซื้อ
ตอนเขาไปถ่ายทำเรา
อย่างงี้
ซื้อผลไม้ซื้อ
เรามี
เออ
ส่งเสบียงค่ะ
กับข้าวไป
ส่ง
อืม ไปส่งเสบียงเนาะ
ใช่
จริงๆตอนที่เขาจะมาถ่ายทำเรามีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่เขา
เออ
คือตอนนั้นน่ะตอนนั้นเหมือนกับว่าคนในหมู่บ้านหรือว่าคือคนในหมู่บ้านจริงๆอะค่ะแต่ว่าในในในกลุ่มเพื่อนๆหรือว่าคนที่แบบว่าเขาไม่เข้าใจว่าคดีน้องชมพู่มันเกิดมายังไงอะคือ
จะมา
อืม
บางคนก็มีโทษเราเหมือนกันว่าความโศกเศร้าอันเนี้ยความวุ่นวายเนี้ยมันเกิดจากครอบครัวเรา
เออ
แล้วพอเรื่องมันตอนที่ทีมงานเข้าไปถ่ายหนังอะมันก็เหมือนกับว่าเรื่องเรื่องคดีเรื่องการสืบอะไรพวกนี้มันก็จะเริ่มซาซานิดหน่อยแล้ว
อืม
ก็เลยมีการที่ว่าทีมงานเข้าไปถ่ายหนังแล้วชาวบ้านทุกคนได้มาเต้นได้มารำได้มาร้องเพลงอะไรกันมันทำให้บรรยากาศความความเครียดตรงนั้นน่ะมันดีขึ้นค่ะเราก็รู้สึกยินดีด้วยค่ะ
อืม อืม
ย้อนกลับไปวันแรกที่เขาจะมาทำโปรเจกต์เนี้ยคุณแม่คิดไหมว่าเขามาทำเพื่ออะไรหรือเพื่ออ่ะโทษทีเกาะกระแสการเสียชีวิตของลูกสาวเราไหมตรงนี้คุณแม่มี
อ่า
อ่า
คิดแบบแรกไหม
เรื่องเรื่องเกาะกระแสไม่ได้คิดค่ะแต่ว่าเรื่องที่ว่าเขามาทำอ่ะเพื่ออะไรเราเราคิดก่อน
อืม
แต่ว่าก็ได้มีการคุยกันว่าเออมาทำเพื่ออะไรทำเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่หรือเปล่าพาดพิงครอบครัวเราหรือเปล่าทำอะไรให้ครอบครัวเราเกิดผลกระทบหรือเปล่านั้นอันเนี้ยคือสุดท้ายแล้วเราก็รู้ว่าไม่ได้เกี่ยวกับครอบครัวเราแต่จะเป็นการสื่อสารเกี่ยวกับความสวยงามของกกอกมากกว่า
อืม
แล้วพอเขาจะมาทำเกี่ยวกับหมู่บ้านกกอกแล้วหมู่บ้านเรามีอะไรที่แบบว่าหนึ่งนำเสนอหมู่บ้าน
นำเสนอเออจุดเด่นจุดเด่น อยากนำเสนออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
วอซ่า
เอ่อ จริงๆแล้วถ้าถ้าเป็นในในในมุมของตัวแม่เองก็คือเอ่อวัดถ้ำภูผาแอกค่ะจริงๆแล้วข้างบนน่ะไม่ได้มีความหรูหราสวยงามอะไรแต่ว่ามันมีเหมือนมีพลังที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนกกอกไม่ว่าจะเกิดความทุกข์โศกอะไรเขาจะขึ้นไปกราบไหว้ขอขอพรนะคะ
อืมแล้วแล้วนอกจากถ้ำแล้วมีอะไรครับไอ้นะประเพณีพื้นบ้านหรือว่า
เออ
วิถีวิถีชีวิต
อ๋อพวกเราเป็นชนเผ่าภูไทยค่ะพูดภาษาภูไทยพูดภาษาท้องถิ่นเป็นภาษาภูไทยที่เอ่อหลายๆคนอาจจะไม่ชินไม่คุ้นหูเหมือนภาษาอีสานค่ะ
อ่า
อืมมี
แล้วแล้วนอกจากคุณแม่ไปอะไรนะส่งเสบียงคุณแม่ไม่อยากไปร่วมแจมสักนิดนึงเอ๊ะฉันออกฉันออกอ่า
เออออกหนังได้ถ่ายหนังอะไรอย่างงี้มีไหมฮะแม่
<laughs> ตอนนั้นไม่เลยค่ะตอนนี้ก็ยังยังไม่อยู่แต่ว่าอยากอยากเป็นกำลังใจให้เขาอะค่ะว่าสิ่งที่เขาทำเรามีความยินดีค่ะ
อืม คุณแม่ยังกังวลอยู่ไหมเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนมีกระแสที่แบบว่าเราแบบมาโปรโมทหนังร่วมกับ มาร่วมกับหนังเรื่องนี้อะฮะแม่
ไม่กังวลค่ะอยากจะให้ทุกคนมองบ้านกกอกในมุมที่สวยงามในมุมที่น่ายินดีบ้างค่ะ
อ่า
แสดงว่าคนดูแค่ชื่อเรื่องเขาก็ตีความไปเลยที่ยังไม่ได้ดูเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่
อยากให้ดูอยากให้ทุกคนได้มาดูแล้วก็คิดเองค่ะว่าจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้เอ่อถ้าใครที่คิดว่าเกาะกระแสดราม่าหรืออะไรอยากให้ชมก่อนก่อนที่จะตัดสินใจค่ะ
เราก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีด้วย
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ
แม่ได้ดูอย่างครับ
ยังไม่ได้ดูแต่ดูคร่าวๆดูการเอ่อที่เขา
ได้ได้ดู
ถ่ายทำคุณแม่
มาถ่ายหนังค่ะถ่ายทำแล้วก็ดูเนื้อเรื่องคร่าวๆค่ะ
spoil ที่คุณแม่ชอบตรงไหนที่ไปถ่ายทำ
มีฉากไหนที่แบบว่าอยากอยากจะให้คนได้ชมอะไรอย่างงี้
ตอน
หมายถึงไปดูการถ่ายทำ
อ่ะคุณพ่อ คุณพ่ออยากพูดแล้วเนี่ย
อ่า
ไม่ไม่ ตอนตอนที่เขาร้องเพลงนั่นแหละ
อ๋
อืมใช่ค่ะ
ตอนจัดคอนเสิร์ต
อ
อ่ะสมสมมติว่าหนังออกไปแล้วเนี่ยครับเราคาดหวังให้คนแบบเป็นเป็นเป็นแหล่ง
นะครับ
ไปเที่ยวเออ
ท่องเที่ยวเลยไหม
ก็อยากนะคะถ้าทำให้ทุกคนในหมู่บ้านมีความสุขสมมุติว่ามีนักท่องเที่ยวไปในหมู่บ้านเอ่อก็จะเกิดร้านส้มตำจะเกิดร้านก๋วยเตี๋ยวจะเกิดเอ่อขายเสื้อผ้าของฝากอะไรพวกนี้อยากอยากให้ทุกคนมีรายได้
อ่า
อยากจะทำคุณแม่ทำโฮมโฮมสเตย์อะไรไหมฮะ
โอ้โห <laughs> น่าจะเป็นไปได้ยากค่ะ
เออขนาดนั้นเออ
แต่ถ้าคนที่มีทุนเขาก็น่าจะทำก็คือก็อยากยังอยากให้ทุกคนในหมู่บ้านมีรายได้อะค่ะ
อืม อะคิดว่าพอหนังเรื่องนี้ออกไปคิดว่าหมู่บ้านเราจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนกับเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรแล้วอย่างเงี้ย
อ่า
ซอฟต์พาวเวอร์
ถ้าถ้าเกิดว่านะคะก็ภาวนาขอให้ทุกคนมาช่วยกันดูหนังเรื่องนี้เพื่อที่จะทำให้บ้านกกอกมันมีความสุขขึ้นก็คือถ้า ถ้ามีการดูเยอะๆแล้วมีคนไปเที่ยวกกอกเยอะๆคนในหมู่บ้านเล็กๆอ่ะเขาก็จะ มีรายได้อะค่ะจากการขายของฝากของขวัญหรือว่าการเที่ยวชมสถานที่ต่างๆอาจจะมีรายได้สร้างขึ้นมาจากตรงนี้ค่ะ
ถือว่าตอนนี้คือชาวบ้านลืมตาอ้าปากกันได้แล้วเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะสุดท้ายให้คุณแม่ฝาก ฝากหนังเรื่องนี้ให้เปิดใจดูว่าไม่เกี่ยวกับอะไรกับสิ่งที่เป็นข่าวก็คือหนังหนึ่งเรื่องที่เขียนขึ้นมาใหม่
เออ
ใช่ค่ะเอ่อ หนังเรื่องนี้นะคะอยากอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนได้มาดูหนังเรื่องนี้นะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ชาวกกอกที่ผ่านความโศกเศร้ามา สองสาม ปีเต็มที่มีแต่ความเครียดที่มีแต่ความกังวลเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ทั้งตำรวจที่มาเอ่อสืบมาเสาะแสวงหาหลักฐานพยานเกี่ยวกับคดีต่างๆอ่ะมันเกิดความเครียดเกิดความระแวงซึ่งกันและกันในหมู่บ้านมากมายอะค่ะอยากให้ทุกคนมาดูหนังเรื่องนี้อยากให้กกอกเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใครผ่านไปผ่านมาได้แวะ แล้วก็สร้างรายได้ให้ชาวกกอกหมู่บ้านเล็กๆของเราด้วยค่ะ
คุณแม่นิดนึงครับเมื่อกี้คุณแม่บอกว่ามันเกิดเกิดความระแวงในหมู่บ้านนี่มันเป็นยังไงแม่หมายถึงว่าแบบมันมันเป็นยังไง
เอ่อตอนนู้นนะคะตอนนู้นก็คือจะมีเอ่อทีมสืบอะค่ะจะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาตัวคนในหมู่บ้านอะไปสอบสวนไปสอบสวนสอบสวน
ไปสอบสอบสวนสอบปากคำ
ก็คือตำรวจจะสอบทุกคนน่ะตำรวจจะสอบทุกคนแล้วมันจะมีความความเครียดอะค่ะทุกคนมีความเครียด
ใช่ครับ
ครับ
ถ้าหนังเรื่องนี้จะตอบแทนชาวกกอกได้โดยการที่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปเยอะๆในหมู่บ้านแล้วก็ให้พวกเขาได้ทำร้านขายของเล็กๆอะไรพวกนี้ก็ยังดีค่ะ
และอย่างนั้นตอนนี้คือความเครียดในหมู่บ้านคือโอเคแล้วไม่ไม่เครียด
ก็ซาแล้วค่ะซาแล้ว